ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่สองธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเขมรเอาอีกแล้วปวดหนักอีกแล้วโดยก็มีทั้งภาพและก็คลิปออกมาครับคลั่งบุกหักลวดหนามไทยเราเพิ่มอีกฝั่งไทยเราก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับออกมาประกาศกร้าวแบบเด็ดขาดว่าจะต้องไม่มีขาที่แปดอีกแล้วพร้อมกับมีการเชิญอินเดียครับเข้ามาปราบสแกมเมอร์ปราบฮุนเซนกันถึงที่เขมรทันทีก็เรียกว่ามีหลากหลายเรื่องราวเลยครับที่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมรับทราบกันโดยเฉพาะความเจ้าเล่ห์ความมึนดื้อด้านของเขมรเองที่ยังเยาะเย้ยยั่วยุไทยเราไม่เลิกซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเอาอีกแล้วนะครับเขมรมันมาอีกแล้วโดยเรื่องนี้ครับมีภาพออกมาและก็คลิปออกมากับฝั่งของทหารเขมรเองที่มีการบุกตัดลวดหนามของไทยเราพร้อมกับมีการเยาะเย้ยพูดถากถางซึ่งในคลิปเนี่ยเขมรก็มีการบอกว่าถ้าเกิดได้กรรไกรอีกสองอันนะสามารถตัดลวดหนามได้เยอะกว่านี้อีกพร้อมกับสมน้ำหน้าฝั่งไทยเรานะครับบอกว่าเราเนี่ยรุกรานดีนักก็เลยบุกตัดลวดหนามซะเลยแล้วก็มีการถามกันอีกนะครับว่าลวดหนามพวกนี้เนี่ยขายกันได้โลละกี่บาทนี่เป็นสิ่งที่เขมรครับเยาะเย้ยถากถางไทยเราไม่เลิกนะซึ่งดูจากสภาพโดยรวมของรั้วลวดหนามแล้วเนี่ยโอกาสสูงเลยที่จะเป็นของไทยเรานะครับเพราะว่าลวดหนามของไทยเราเนี่ยมันจะเป็นลวดหนามขนาดใหญ่นะครับเป็นขนาดใหญ่มากส่วนฝั่งของเขมรเนี่ยเป็นลวดหนามที่เล็กๆแทบจะกันอะไรไม่ได้เลยซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องรอการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าคลิปนี้เขมรมีการจัดฉากขึ้นไหมหรือว่าถ่ายตรงๆในพื้นที่นั้นเลยตอนนี้มันไม่ได้มีเป็นแค่ครั้งเดียวที่เขมรมาบุกตัดลวดหนามเราแบบนี้นะครับเหมือนจะเป็นความท้าทายใหม่ของเขมรนะถ้าเกิดตัดลวดหนามของไทยเราได้เนี่ยก็จะมีการถ่ายคลิปอวดอ้างสรรพคุณแบบนี้รอบนี้ก็ต้องรอการตรวจสอบอีกแล้วครับแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่เขมรจะมาบุกตัดลวดหนามแบบนี้นะครับดูจากการเอากำลังขึ้นมาเนี่ยก็มีทั้งฝ่ายตัดลวดหนามมีทั้งฝ่ายคุ้มกันซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดไทยเราเจอปั๊บเนี่ยมันจะต้องมีการกระทบกระทั่งกันอย่างแน่นอนแต่ว่ารอบนี้เขมรก็เหมือนจะแอบเข้ามาอีกแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งรายงานก็ปรากฏคลิปออกมาเช่นเดียวกันครับที่ด่านกัมพูชานั้นเนี่ยมีการเข้ามาตะโกนไล่ฝั่งไทยเราในการทำถนนนะแล้วก็อ้างว่าไทยเราเนี่ยลุกล้ำดินแดนฝั่งของกัมพูชาซึ่งก็มีการปะทะคารมกันนิดหน่อยเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งไทยเราเนี่ยก็เหมือนต้องขยับออกมาเพราะเขมรเองอาจจะมีท่าทีที่อันตรายมากๆพร้อมกับยังมีหนึ่งเรื่องราวจากฝั่งกัมพูชานะครับสื่อกัมพูชาเป็นคนโพสต์เองนะครับว่าตอนนี้ผู้บัญชาการระดับสูงของทหารกัมพูชาเองครับได้มีการตรวจเยี่ยมกำลังพลตรวจเยี่ยมอาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเลยซึ่งก็มีการออกมาบอกว่าเตรียมความพร้อมสำหรับรับมือกับทหารฝั่งไทยเราอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรเองนะครับที่เหมือนเยาะเย้ยถากถางเรานะกับรั้วลวดหนามที่เราอุตส่าห์ไปวางกั้นวางเป็นแนวเขต เพื่อที่จะไม่ให้เขมรนั้นเข้ามาลุกลานไทยเราแต่สุดท้ายก็ยังทำแบบนี้จากที่ผมบอกเลยครับต้องรอตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะเขมรเนี่ยดูท่าทีไม่ได้กลัวฝั่งไทยเราแม้แต่น้อยเลยจนถึงขั้นนายกอนุทินนะครับหรือว่ารัฐบาลไทยเราเนี่ยออกมาประกาศกล้าวแบบเด็ดขาดแล้วครับบอกว่าจะต้องไม่มีขาที่แปดถ้าเกิดมีขาที่แปดปั๊บเนี่ยเราก็ต้องแสดงความเป็นไทยให้กับเขมรได้เห็นบ้างแล้วก็เชื่อว่ากองทัพนั้นรู้ดีนะครับว่าควรจะต้องทำยังไงให้เขมรทราบว่าเล่นกับไทยแล้วจะเจออะไรบ้างเล่นคำเยอะนิดนึงนะครับสำหรับฝั่งไทยเราเนี่ยเล่นคำเยอะมากแล้วประกอบกับเราเองก็มีการเล็งใช้ข้อบังคับอนุสัญญาออตตาวากดดันกัมพูชาด้วยซึ่งก็อาจจะตั้งคณะสอบสวนทุ่นระเบิดชายแดนเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะครับเตรียมที่จะยื่นเรื่องถึงคณะภารกิจตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับทุ่นระเบิดบริเวณแนวชายแดนครับภายใต้กรอบอนุสัญญาออตตาวาเพื่อกดดันเขมรนั้นให้รับผิดชอบการวางทุ่นระเบิดสักทีหนึ่งโดยเราเนี่ยแย้งไปยังไงส่งเรื่องไปยังไงเขมรก็ยังไม่ยอมรับนะครับบอกอยู่นั่นแหละเป็นทุ่นระเบิดเก่าเป็นแบบเก่าไม่ใช่แบบใหม่ซึ่งมันตรวจสอบได้อยู่แล้วกับทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู นะครับเพราะทุ่นระเบิดตัวนี้เนี่ยมันไม่มีผลิตเลยในช่วงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ ซึ่งก็เพิ่งมีผลิตออกมาแต่ออตตาวาไม่ทำอะไรเลยนะครับคือมันมีหลักฐานชัดเจนเรามีเป็นกระสอบเลยนะกับทุ่นระเบิดของเขมรแต่สุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราเองก็เตรียมที่จะใช้ข้อบังคับอนุสัญญาออตตาวาแหละครับเพื่อตั้งคณะสอบสวนทุ่นระเบิดชายแดนเพื่อที่จะกดดันกัมพูชาเนี่ยให้รับผิดชอบสักทีไม่ใช่มาโต้แย้งแบบหน้าด้านๆไม่มีหลักฐานแบบนี้นี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดบริเวณแนวชายแดนของไทยเรานะครับตอนนี้ถามว่ามันยังจะเงียบไหมก็คงไม่เงียบเขมรก็ยังยั่วยุอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนเดิมเลยนะไม่ได้มีการลดน้อยถอยลงไปอาจจะทำงานเชิงรุกมากกว่าเดิมด้วยซ้ำโดยเฉพาะเรื่องของการตัดลวดหนามเนี่ยเริ่มเห็นเข้าแบบบ่อยมากขึ้นแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เป็นคีย์สำคัญของฝั่งไทยเรากับการเผชิญหน้ากับเขมรก็คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดรายงานล่าสุดออกมาครับเก็บทุ่นระเบิดตลอดแนวชายแดนกัมพูชาห้าพื้นที่หลักนั้นเราสามารถได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่มเนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน ตารางเมตรเลยคิดเป็นทั้งสิ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเกินครึ่งของการทำงานเราแล้วในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยในห้าพื้นที่นี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่แรกนะครับบ้านหนองยาแก้วในจังหวัดสระแก้วนั่นเองก็สามารถทำพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยได้มากถึง สองแสนสามหมื่น ตารางเมตรนะครับคิดเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ก็หยุดการปฏิบัติการชั่วคราวเพราะรอการปรับการครอบครองพื้นที่จากการสำรวจแล้วก็ปักหมุดเขตแดนโดยก็ยังเหลือพื้นที่ต้องสงสัยว่าจะมีทุ่นระเบิดเนี่ย หกหมื่นห้าพัน ตารางเมตรอีกพื้นที่หนึ่งครับบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเองก็สามารถทำพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ตารางเมตรและเหลือพื้นที่ต้องสงสัยครับ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรพื้นที่ที่สามครับก็เป็นบ้านชำรากจังหวัดตราดซึ่งเราสามารถทำพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรครับยังคงเหลือพื้นที่ต้องสงสัยว่ามีทุ่นระเบิด สามแส นเก้าหมื่นสี่พัน ตารางเมตร และก็อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่บ้านสายโทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์โดยเราสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้พื้นที่ปลอดภัยครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางเมตรและก็ยังคงเหลือพื้นที่ต้องสงสัยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางเมตรและอีกพื้นที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นพื้นที่ช่องเหวบ้านไทยนิยมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก็สามารถได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่มเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางเมตรและก็ยังคงเหลือพื้นที่ต้องสงสัยครับอาจจะมีทุ่นระเบิดเนี่ยเกือบ เจ็ดพัน ตารางเมตรเลยนี่ก็เป็นห้าพื้นที่หลักที่เราสามารถทำงานได้อย่างเขมรไม่ได้กล้าเข้ามารบกวนนะครับก่อนหน้านี้เขมรก็มีรบกวนอยู่ตลอดนะแต่ว่ารอบนี้เขมรเริ่มที่จะไม่เข้ามาโวยวายแต่ไปตัดรั้วลวดหนามของไทยเราแทนนี่เป็นห้าพื้นที่แรกในการนำร่องของไทยเรานะครับหลังจากนี้ถ้าเกิดห้าพื้นที่นี้เสร็จเราก็จะมีการขยับไปเป็น สิบสาม พื้นที่รวมถึงปราสาทตาควายด้วยที่เราจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจุดนั้นแหละครับจะเป็นจุดที่อันตรายนะเขมรก็คงไม่มีการยอมไทยเราอยู่แล้วเราเองก็ต้องไปเก็บให้ได้และก็จะนำคณะทูต เอ โอ ที เนี่ยเข้าไปร่วมสังเกตการณ์ซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าเขมรจะมีทีท่าอย่างไรจะมีการห้าวเป้งเหมือนเดิมไหมส่วนในเรื่องของการปักหมุดเขตแดนชั่วคราวในบริเวณจังหวัดสระแก้วอำเภอโคกสูงนะครับจังหวัดจันทบุรีเนี่ยปักหมุดเสร็จกันไปเรียบร้อยแบบเสร็จสับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเพียงแค่การลงนามอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าในโซนจังหวัดสระแก้วเนี่ยจุดที่ฝั่งไทยเราอ้างสิทธิ์นะครับสามารถปักหมุดได้แล้วเนี่ยสิบเจ็ดหมุดจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดหมุดและก็จุดที่ฝั่งกัมพูชาอ้างสิทธิ์ครับสามารถปักหมุดไปแล้วสิบเจ็ดหมุดจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเขมรก็อ้างเขตแดนเนี่ยมากกว่าไทยเราหนึ่งจุดซึ่งถ้าเกิดรวมทั้งสองชาตินะครับทั้งไทยและก็เขมรก็สามารถปักปันเขตแดนร่วมกันสามสิบสี่หมุดแล้วจากทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหมุดก็ยังเหลืออีกเยอะมากนะครับแล้วการกำหนดเขตแดนชั่วคราวรอบนี้เนี่ยมันเป็นการปักหมุดตามหลักที่ตั้งเขตแดนเดิมเลยที่ปักไว้ในอดีตเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบปีก่อนไม่ได้ปักตามฝั่งเขมรและก็แผนที่หนึ่งต่อ สองแสนแต่อย่างใดน่าจะเป็นการแฟร์ที่สุดแล้วนะครับปักหมุดเขตแดนเนี่ยตามหลักหนึ่งร้อยยี่สิบปีก็ถือว่ายาวนานมากๆหนึ่งร้อยกว่าปีเลยแต่เอาจริงๆยังไม่ถึงจุดที่มีปัญหากันนะครับจุดที่เราปักเนี่ยมันเป็นจุดบริเวณไร่นาบริเวณสวนบริเวณป่าแต่ถ้าเกิดไปถึงจุดหมู่บ้านเนี่ยผมก็ยังเชื่อนะว่าเขมรยังคงจะไม่ยอมเหมือนเดิมจะไม่ยอมย้ายออกอะไรทั้งสิ้นแล้วก็จะมีการดึงเวลาแบบเนี้ยไปหนึ่งปีสองปีคงจะไม่จบง่ายอย่างแน่นอนนะครับเพราะเขมรนี่เล่ห์เหลี่ยมเยอะมากๆโดยเฉพาะอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่มีการเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมนั้นในระหว่างที่ไทยมีความขัดแย้งกับฝั่งเขมรเองเนี่ยอีกฝากฝั่งหนึ่งครับฝั่งลาวก็มีการเตรียมพร้อมรับมือกับความเกเรของเขมรเช่นเดียวกันซึ่งเรื่องนี้ครับสืบเนื่องมาจากอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าช่วงนี้ที่เขมรเงียบๆไปก็ดูเหมือนจะพยายามขอคืนดีกับไทยเราและก็มีโอกาสสูงเลยที่จะไปเปิดความขัดแย้งกับฝั่งลาวแทนเพื่อที่จะกลบปัญหาภายในประเทศของเขมรเองซึ่งพอมาดูความเคลื่อนไหวของฝั่งลาวตามแนวชายแดนนะครับจุดที่อ่อนไหวที่สุดจุดหนึ่งก็เป็นสามเหลี่ยมมรกตหรือว่าพื้นที่ช่องบกเพราะจุดนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นเขตแดนทั้งสามชาติเลยครับไม่ว่าจะเป็นเขมรไทยลาวซึ่งล่าสุดทางฝั่งลาวเองครับก็มีการตัดถนนสร้างถนนเข้ามาในบริเวณพื้นที่ช่องบกเหมือนกันคือก็มีการสร้างถนนเส้นนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แต่พอเกิดเหตุการณ์ความตึงเครียดนะครับระหว่างไทยกับเขมรลาวเองก็ มีการสร้างเพิ่มเติมยาวขึ้นมาอีกถึงเจ็ดกิโลเพื่อที่จะครอบคลุมเส้นเขตแดนลงไปในพื้นที่ใกล้กับเขมรเลยซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยมีการมุ่งเลาะลงไปยังพื้นที่ชายแดนกัมพูชาเท่านั้นโดยพฤติกรรมของเขมรแบบนี้พยายามสร้างปัญหาตามแนวชายแดนเพื่อที่จะเรียกกระแสนิยมลาวเองก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะเพราะปะทะกันรอบที่แล้วเนี่ยกระสุนของเขมรก็ไปตกที่ฝั่งลาวเหมือนกันเคยมีอยู่รอบหนึ่งในปี สองห้าหกศูนย์ หรือว่าปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเขมรก็มีการเคยใช้วิธีปลุกระดมชาตินิยมแบบนี้โดยก็มีการอ้างว่าลาวเนี่ยลุกล้ำดินแดนของเขมรมาแล้วเช่นกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยประเทศลาวเองครับมีเหลี่ยมเยอะมากกว่าเขมรนะก็เลยทำให้ฮุนเซนไม่สามารถทำอะไรได้เลยจึงไม่แปลกใจครับที่ลาวจะมีการสร้างถนนยุทธศาสตร์แบบนี้ในพื้นที่อ่อนไหวโดยเฉพาะกับเขมรเองเพราะดูไทยแล้วเนี่ยขนาดไทยยังโดนแล้วลาวจะไปเหลืออะไรก็เลยทำให้ตอนนี้มีเพียงชาติเดียวประเทศเดียวที่เขมรไม่กล้าที่จะยกทัพไปวอลแวร์บริเวณแนวเขตชายแดนก็คือเวียดนามไม่กล้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทะเลเอ่ยทางบกไม่มีปัญหากันสักนิดเดียวเพราะว่าเวียดนามเอาจริงนะครับเอาจริงมากๆดูอย่างการถมทะเลซึ่งมันตัดเส้นทางแบบคลองฟูนันเตโชของเขมรชัดเจนเลยนะแต่ว่าเขมรก็ยังมีการโต้แย้งออกมาว่าเฮ้ยเวียดนามไม่ได้ทำแบบนั้นซึ่งทะเลตรงนั้นเนี่ยเป็นฝั่งของเวียดนามแต่ถ้าเป็นประเทศอื่นทำนะโอ้โหเขมรไม่ยอมแน่นอนนะครับคงจะมีการสร้างกระแสมีการสร้างเรื่องอยู่แบบนี้โดยเฉพาะกับฝั่งไทยเราเนี่ยเขมรไม่มีกลัวแต่เราก็มีไม้เด็ดไม้ตายเหมือนกันเมื่อล่าสุดครับกระทรวงการต่างประเทศเองก็ได้มีการหารือกับอินเดียถึงกับดึงมาร่วมปราบสแกมเมอร์กันเลยโดยเรื่องนี้ครับก็เป็นการพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรนั่นเองซึ่งไทยเราก็ยืนยันกับอินเดียไปนะครับว่าเรามุ่งหวังสันติภาพและให้ความสำคัญกับข้อตกลงที่ทำขึ้นในประเทศมาเลเซียแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดอีกเนี่ยเราจะนิ่งเฉยไม่ได้และกัมพูชาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่เพราะว่าไทยเรามีหลักฐานยืนยันจากคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือว่า เอ โอ ที ที่ยืนยันเห็นพ้องตรงกันว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ชัดเจนซึ่งเราก็บอกแบบนี้กับอินเดียไปครับพร้อมกับทางอินเดียเนี่ยก็เข้าใจหมายเหตุของเราตรงนี้เหมือนกันแล้วเราก็มีการแถมไปด้วยกับเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติหรือว่าสแกมเมอร์โดยเฉพาะการที่มีชาวอินเดียครับตกเป็นเหยื่อของเขมรเนี่ยจำนวนมากมากกว่า หนึ่งพัน คนด้วยซ้ำก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับที่เรากำลังจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติหรือว่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยก็ได้มีการทำหนังสือเชิญอินเดียให้เข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อที่จะถกในเรื่องของปราบปรามเขมรสักทีหนึ่งใช้การกดดันหลากหลายวิธีถ้าเกิดว่าอินเดียตอบรับเขมรก็จะสุ่มเสี่ยงไปอีกพักใหญ่เลยนะครับเพราะว่าหลายๆชาติตอนนี้เนี่ยก็เล็งเป้าเขมรนะว่าเรื่องสแกมเมอร์มันเรื่องใหญ่มากๆนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเวทีทางการทูตครับที่เรากำลังพยายามสร้างความกดดันให้กับเขมรมากขึ้นเป็นระยะอย่างต่อเนื่องส่วนจุดที่เราต้องระวังมากที่สุดก็เป็นพื้นที่แนวชายแดนเนี่ยแหละครับที่เขมรอยากจะคืนดีหรือเปล่านะผมคิดว่าเขมรไม่อยากคืนดี แล้วก็มีการยั่วยุไทยเราอยู่แบบนี้รวมถึงในภาพต่างๆก็มีการเปิดออกมาเหมือนกันนะครับเป็นทหารหน้าใหม่ที่เหมือนจะเกณฑ์เข้ามาล่าสุดนั่นแหละครับลาดตระเวนเนี่ยก็เยอะขึ้นประมาณยี่สิบคนได้รวมถึงผมคิดว่าอาจจะมีการจัดตั้งหน่วยพิเศษหรือเปล่านะครับในการมาตัดรั้วลวดหนามของไทยเราเพื่อที่จะ พี อาร์ ตัวเองแล้วก็เอาไปเป็นกระแสชาตินิยมแบบนี้โดยเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรเลยกับฝั่งของเขมรเองนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย